สวัสดีครับท่านผู้ชมก็ผม
ฮีโร่ก็กลับมารับใช้แฟน
อีกเช่นเคยนะครับ
ๆ EP นี้เป็น EP
ที่ 7 นะเป็น EP
ท้ายในช่วง
นี้แต่ว่ามันเสร็จก่อนก็เลยต้อง
นำเสนอเลยนะครับ
ก็
เป็น
การนำเลขดับของ
อาจารย์ทั้งสองท่านฮะดับ
ทั้งไปทั้ง
นะท่านละ30
นะเป็นข้อมูลเลขล่าง
ครับงวดประจำวันที่
17 มกรา
คม 2565
คม นะ30
ชุดนะ
ซ้ายขวานะเป็นของอาจารย์
นางฟ้าและ
ศศิมานะแคปหน้าจอ
เป็นข้อมูลทาง
สถิติได้เลยนะครับผม
ต่อไปก็
นำเลขดับนะนำ
ดับ
เลขดับ
ตัดออกไปนะฮะ
2 ขีดนะสี
แดงกับสีน้ำเงินก็คือ
ดับชนกัน
ท่านถ้ามีขีดเดียว
ได้ท่านเดียวนะฮะตัวสี
บายสี ด้วย การเน้น คำนะ
สีส้มก็คือเป็นเลขเด่น
ที่ไม่ได้ถูกดับเลยนะฮะ
อยู่ในการระบายสี
สีส้มนะฮะ
ด้านล่างลงมาก็คือคัดมาแต่ละหลัก
0 ถึง 9นะฮะ
หลัก 0หลัก 1หลัก 2
3เรียงไปถึง
9นะฮะ ส่วนที่
เคลียร์นะฮะงวดนี้
ท่านบอก
ทั้งสองคนได้
หาสูตรแล้วมาแล้วว่าเด่น
3 4 5
งวดที่แล้วผิดไปนะฮะตัดออกไป
วงเลข8งวดที่
แล้วก็พลาดไปนะงวดนี้คิด
มั่นใจครับ3 4 5
1ตัว
ผมเลยตีกรอบมาให้กับท่าน
ท่านแล้วระบายสีไว้ทั้งหมด
ตรงเลย
34 ชุดนะฮะ3 4 5
เน้นหากท่าน
กับเลขใดก็
เน้นได้เลยหรือท่านมีเลขของ
ตัวเองอยู่แล้วในใจอยู่แล้ว
ดูในนี้ได้เลยจะเป็นตัว
เน้นได้เลยนะครับผม
อันนี้ก็คือเป็นแค่แนว
ทางนะฮะ ในการเสี่ยง
สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่า
นั้นตัดเราตัดให้มัน
วงแคบลงไปนะฮะเพื่อ
เลือก
ซื้อสลากกินแบ่ง
รัฐบาลเท่านั้นนะครับผม
EP นี้
ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะ
ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์เป็น
กำลังใจให้ผมกด
ตามเพื่อไม่พลาด
โอกาสที่ผมนำคลิป
ลงนะฮะส่วนกด
นะเพื่อเป็นการแจ้งเตือน
ครับ ว่ามี
การนำคลิปมาลงแล้ว
จะได้รีบรับชมนะ
แล้วก็รีบไปซื้อลอตเตอรี่
ทิ้งไว้ได้เลยนะครับผม
ก็รบกวน
เวลามาพอสม
แล้วขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้
นะครับผมสวัสดี
ครับ